นะคะฐานรากให้เป็นอะไรคะ
เป็น footing เสาหล่อครับ
ค่ะแล้วเสาหล่อนะคะ หลังคาให้เป็นอะไรคะ
หลังคาเป็นซีแพคครับ
หลังคาเป็นซีแพคระยะการก่อสร้างนานไหมคะ
ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือนเท่านั้นเลยนะคะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านและก็เรื่องช่างค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋พามาชมผลงานของช่างท่านใดนะคะชื่ออะไรนะคะจังหวัดอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมช่างปุ้ยครับผม
ช่างปุ้ยคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองตำบลกระเฉดจังหวัดระยองครับ
บ้านด้านหลังสวยๆนะคะเป็นบ้านสไตล์อะไรคะ
เป็นสไตล์จั่วครับผม
ค่ะแล้วมีขนาดเท่าไหร่บ้างคะ
หน้ากว้างเจ็ดลึกสิบสองครับ
พื้นที่ให้สอยค่ะ
แปดสิบสี่ตารางเมตรครับ
ค่ะแล้วด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
สองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งระเบียงครับ
ค่ะมีโรงจอดรถด้วยไหมคะ
มีครับ
รวมพื้นที่ให้สอยทั้งหมดเลยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
โอ้โหราคาถูกมากๆเลยนะคะพร้อมโรงจอดรถด้วยนะคะ
พร้อมที่รถครับ
ถ้าใครสนใจช่างปุ้ยรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
รับสร้างภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานครับผม
ขอเบอร์โทรติดต่อค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สามช่างปุ้ยอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
พาไปชมด้านในได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
ก่อนรับชมด้านในนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่เจ้าของบ้านด้วยนะคะที่ใจดีอนุญาตให้บูมเอ๋รีวิวบ้านนะคะมาถ่ายเพื่อเป็นแบบไอเดียแล้วได้นำเสนอผลงานช่างดีให้กับท่านผู้ชมค่ะช่างช่างปุ้ยคะสอบถามหน่อยค่ะหลังนี้นะคะฐานรากให้เป็นอะไรคะ
เป็น footing เสาหล่อครับ
ค่ะแล้วเสาหล่อนะคะ หลังคาให้เป็นอะไรคะ
หลังคาเป็นซีแพคครับ
หลังคาเป็นซีแพคระยะการก่อสร้างนานไหมคะ
ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือนเท่านั้นเลยนะคะแล้วตอนนี้ช่างปุ้ยมีหน้างานที่ไหนบ้างเอ่ย
ครับ ตอนนี้มีสีเกตฉะเชิงเทรา มีที่แกลงครับ
โอ้โหคือหน้างานเยอะมากไปทำสีสะเกตด้วย
ครับ ตอนนี้แปดหน้างานครับ
นี่ แปดหน้างาน
ครับ
โหเยอะมากๆแล้วยังรับงานได้ต่อไหมคะตอนนี้
ก็ตอนนี้คิวอยู่ที่เดือนมิถุนากรกฎาแล้วครับ
ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะสำหรับโรงจอดรถดีกว่าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
ได้ครับ ห้าคูณเจ็ดครับผม
เริ่มจากพื้นดีกว่าเราให้ความหนายังไงบ้างคะ
อ่าพื้นหนาขึ้นมาสิบเซนครับ แล้วเรามี footing ตามเสาครับ
ค่ะปูกระเบื้องให้ด้วย
ปูกระเบื้องครับ
แล้วหลังคาล่ะคะ
หลังคาเป็น พี ยู ลายลายไม้แก่ครับตัวนี้แล้วก็เป็นเมทัลชีทหนา ศูนย์จุดสามห้า ครับ
เดินไฟให้พร้อม
เดินไฟพร้อมครับ
โอ้อย่างนี้หนูถามหน่อยได้ไหมคะราคาตกตารางเมตรเท่าไหร่คะโรงจอดรถ
ตก สามพัน บาทครับเกาะกับตัวบ้านครับ
แล้วถ้าแยกล่ะคะ
แยกอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับ
นี่เลยค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราถามแบบละเอียดเลยนะคะให้ช่างปุ้ยได้ตอบนะคะคำถามให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกท่านจะได้หายข้อสงสัยกันนะคะเดินเข้ามาในตัวบ้านเราจะเห็นเป็นคนละสีกับตัวโรงจอดรถอันนี้เป็นฟุตบาทยังไงบ้างคะฟุตบาท
ครับ ฟุตบาทครับ ฟุตบาทรอบบ้านหนึ่งเมตรแถมครับตัวนี้
เป็นงานแถม
เป็นงานแถมครับ
ไปค่ะขึ้นด้านบนกันดีกว่านะคะสำหรับระเบียง
ขึ้นมา ครับผม จะเป็นระเบียงหน้ากว้างสองลึกอ่าอ่าหน้ากว้างเจ็ดลึกสองครับเต็มเต็มพื้นที่หน้าระเบียงบ้านเลยครับ
มีขนาด ค่ะแล้วก็จะมีที่นั่ง
ครับมีที่นั่งครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมก็คือที่นั่งไม่ว่าจะเป็นตัวเก็บทรงเก็บเสาเก็บทุกอย่างเนี่ยคือสีเดียวกันเลยนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วที่พักพิงเขาเรียกว่าพนักพิงเนาะ
พนักพิงครับ
ทำไมแบบ
ปกติจะไม่สูงขนาดนี้นะครับจากมาเขาขอมาครับมันแค่มันแค่ประมาณหกสิบตอนนี้เขาขอมาเป็นเมตรเลยครับ ประมาณเอ้ยประมาณเก้าสิบเซนครับตัวนี้
แล้วแบบเขาเรียกว่าสไตล์ไม่เหมือนใครด้วยเรื่องไอเดีย
เล่นลายครับตัวนี้
ใครเป็นคนออกไอเดียคะ
<laughs> ผมครับผมออกเลย ครับจะที่แรกจะเป็นขวางลายตรงๆแล้วคาดมันก็เดิมๆไป
อ่า
อันนี้เลยมันกึ่งลายฟ้าผ่า
อ่าสวยนะ
<laughs> ครับ
นะคะถ้าใครแบบดูคลิปนี้แล้วอยากจะได้สร้างราคาจบๆแบบนี้เลยไหมคะ
ครับผมจบเลยครับ
แล้วด้านหน้าล่ะคะตามแบบนี้มีปูกระเบื้องไหมคะ
มีครับมีปูกระเบื้องลายหินอ่อนครับตัวนี้ลายหิน
มีปลั๊กไฟกี่จุดคะด้านนอก
ด้านหน้ามีหนึ่งจุดกับว่ากินหมูย่าง
ไว้กินหมูย่างนะคะหมูกระทะ
ครับ ครับ
คนไทยห้ามขาด
ครับ
แล้วก็จะมีบัวด้วยนะคะ
บัวครับตัวนี้
เรื่องสีล่ะคะช่างให้เป็นสีของยี่ห้ออะไรเอ่ย
สี อ่าตระกูล ที เอ็ม เอ มาเทคครับสิบปีครับ
รับประกันสีโอ้ถือว่าให้เกรดดีมากเลยนะคะสิบปีนะคะ
ครับ ครับเป็นกึ่งเงาทั้งหมดครับนอกใน
ค่ะส่วนประตูทางเข้าคะ
สูทางเข้าตัวนี้เป็นสั่งตัดครับ
สามารถเลือกแบบกระจกได้ไหมคะ
เลือกได้เลยครับกระจก
แล้วเฟรมล่ะคะ
เลือกได้หมดครับ
โอ้ มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาชมนะด้านในสำหรับห้องโถงโล่งๆเลยมีหน้าต่างถึงสองบานใหญ่ๆด้วยกันก็เป็นงานสั่งตัดเหมือนกัน
ครับ
สำหรับห้องโถงมีขนาดเท่าไหร่คะ
ลึกห้าเมตรแปดสิบกว้างสามเมตรสามสิบครับ
กระเบื้องค่ะ
เบื้องลายหินอ่อนครับตัวนี้หกสิบหกสิบแกรนิโต้ครับ
ค่ะสำหรับปลั๊กไฟกี่จุดด้วยกันคะ
ปลั๊กไฟนี่หกจุดครับ
ฝ้าหลุมล่ะคะ
ฝ้าหลุมตัวนี้อาจะเป็นลักษณะออกโรมันโรมันนะครับเป็นลมวงรีครับแล้วเก็บขอบกลมด้านข้าง
อืมอันนี้มีเสียส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ตัวนี้ไม่ได้เสียครับ
ถือว่าคุ้มมากท่านผู้ชมแค่ฝ้าหลุมก็คุ้มไม่เท่าไหร่หรอกไฟอลังการมากคือให้เยอะจริงๆนะคะระยะการก่อสร้างก็ไม่ได้นานด้วยมีการรับประกันงานอย่างไรบ้างคะ
ครับ รับประกัน โครงสร้าง ห้าปีสถาปัตย์หนึ่งปีครับผม
ค่ะสำหรับประตูด้านนี้นะคะมีห้องอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นห้องนอนและห้องนอนที่หนึ่งครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนกันดีกว่าท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับห้องนอนที่หนึ่งค่ะ
มีขนาดกว้างสามเมตรสามสิบลึกสามเมตรสามสิบเหมือนกันครับ
ค่ะ
แล้วจะมี หน้าต่าง เป็นบานคู่นะครับไม่ใช่บานเดี่ยวเป็นเลื่อนคู่อย่างเงี้ยครับ นะครับมันก็จะแพงกว่าบานเดี่ยวตามปกติแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับ
อืม ก็แถมให้ทั้งหมดเลย
ครับ
ค่ะปลั๊กไฟใช้งานค่ะ
สามจุดครับในห้องแล้วกระเบื้องเป็นแกรนิโต้เหมือนกันครับในห้องหกสิบหกสิบลายหินอ่อน ฝ้าไฟก็จะเป็นซาลาเปาแล้วก็ดาวไลท์ตามสเต็ปสี่ดวงครับ
ช่างปุ้ยพาชมห้องต่อไปค่ะ
อันนี้ห้องที่สองห้องนอนที่สองครับ
สำหรับห้องนอนที่สองค่ะมีขนาดเท่าไหร่คะ
สามเมตรสามสิบสามเมตรสามสิบเหมือนกันครับ
มีบัวล่างให้ด้วย
ครับมีบัวล่างครับ
นะคะสำหรับสีหนูบอกว่าสีนี้เป็นงานแบบพวกเราฉาบ skim ให้ก่อนทาสีไหมคะหรือเป็นยังไงคะ
อ่าบางจุดถ้าเกิดมันไม่ค่อยดีก็ต้อง skim ครับครับ
แล้วความสูงนะคะจากพื้นจนถึงฝ้าค่ะ
สองเมตรแปดสิบครับ
สองเมตรแปดสิบนะคะห้องนี้เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวด้วย
ครับ ใช่ครับ
ช่างปุ้ยพาชมหน่อยค่ะ
ครับ
สำหรับห้องน้ำค่ะมีขนาดเท่าไหร่คะ
อ่ากว้างสองเมตรแปดสิบลึกเมตรสามสิบครับ
ค่ะก็จะปูกระเบื้องให้สุดเลย
ครับปูบ้างสุดครับ
มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะแบ่งโซนแห้งโซนเปียก
แซงส้นเปียกครับ
แล้วมีอะไรอีกคะช่างปุ้ย
จะมีราวตากผ้าระบบพัดลมดูดอากาศแล้วก็เป็นบานกระทุ้งครับตัวนี้บานกระทุ้งตัวนี้ปกติมาถ้าเกิดทำนี่ตามทุกช่างมีส่วนต่างแน่นอนครับเพราะว่ามันจะแพงบานเนี่ยเฉพาะบานเดียวเนี่ยประมาณพันแปดครับ
อ๋อ
ครับปกติก็ทำเป็นบานเกล็ดบานซ้อนให้จะไม่คิดตังค์ครับแต่นี้ผมก็ไม่ได้คิดนะครับ ครับ
นี่ค่ะก็คือปูกระเบื้องด้วยทั้งหมดเลยนะคะมีน้ำเครื่องน้ำอุ่นด้วยไหมคะ
ครับ มีครับ
แถมเครื่องน้ำอุ่นด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาชมนะคะห้องนี้เนาะก็คือจบแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมอีกหนึ่งห้องที่ทุกบ้านต้องมีนะคะก็คือห้องอะไรคะช่างปุ้ยคะ
ห้องครัวครับ
เรามาพูดถึงตัวกั้นระหว่างห้องนะคะปกติเราจะเห็นเป็นประตูหรือว่าเปิดโล่งไปเลยอันนี้เป็นประตูกระจกอีกแบบหนึ่ง
ครับ เป็นกระจกครับครับผม
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะ
ไม่มีครับ โอเค
ไปเลยค่ะโอ้ห้องครัวใหญ่มากเลย
ครับ
สำหรับห้องครัวค่ะขนาดเท่าไหร่คะ
สี่เมตรแปดสี่เมตรแปดสิบครับ
พื้นล่ะคะ
พื้นเป็นพื้นอ่าแกรนิโต้หกสิบหกสิบครับ
มีหน้าต่าง
มีหน้าต่างสองช่องเลยครับ
แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนี่คือให้แบบนี้เลยไหมคะ
ให้แบบนี้เลยครับ
เป็นทรง L
ส่งแอร์ประตูสองบาน
บาน บานซิงค์ได้
ครับ
ซิงค์ได้สองหลุม
ครับผม
ปูกระเบื้องด้วย
ครับตัวนี้ปูสุดครับ
ปูสุดให้เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหถือว่าคุ้มค่ามากแล้วปลั๊กปลั๊กใช้งานคือเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ
ถือว่าให้เยอะมากอีกหนึ่งห้องค่ะจะเป็นห้องน้ำ
ครับ ครับผม
พาชมหน่อยค่ะ
ครับมาดูห้องน้ำกันครับ
สำหรับห้องน้ำมีขนาดเท่าไหร่คะ
สองเมตรแปดสิบเมตรสามสิบครับ
ก็คือให้อะไรบ้างในห้องน้ำ
ให้เป็นอ่าฝักบัวพวก เราตักผ้าอ่างล้างหน้าแล้วก็โถส้วมครับ
โอ้โหคือห้องน้ำท่านผู้ชมหนูเข้าใจแหละว่าอ c เซสซอรี่ครบแต่เราต้องสองสองตัวขนาดนี้เหรอคะเนี่ย
สองตัวเขาขอมาครับ
ขอมาจ้างจัดให้ด้วย
ครับตัวมันก็ตัวสี่ร้อยห้าสิบก็ไม่เหลือว่าฝาแรงก็แถมได้ไม่เป็นไร
อุ้ยถือว่ากำไรทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย นะคะแล้วเครื่องทำอุ่นเหรอคะ
ก็นั้นอุ่นด้วยครับ
อ๋อก็คือสมมติเราทำสามห้องน้ำก็คือช่างปุ้ยให้หมดเลยสามห้องน้ำ
ครับผมใช่ครับ
ท่านผู้ชมมีช่องสวิตช์ด้วยแต่เราจะให้มองด้านบนนะก็คือช่างใส่ฉนวนให้ด้วยเหรอคะ
สายฉนวนครับ
แล้วด้านหลังนี้เป็นอะไรเหมือนไม้เหมือนมีไม้ฝาแล้วก็มีช่องลมด้วย
อ่าครับเป็นเป็น
ทำเพื่ออะไรคะตรงนี้
แต่เพื่อให้ระบายลมได้ครับครับเข้ามาได้ครับ ครับ
อืมไปค่ะท่านผู้ชมหลังจากเราได้รับชมทั้งหมดแล้วนะในตัวบ้านเดี๋ยวเราให้ช่างปุ้ยมาสรุปสักนิดนึงนะคะสำหรับ บ้านทรงจั่วสวยๆแบบนี้มีประตูไปทางด้านหลังด้วยช่างปุ้ยเปิดให้หน่อย ไปค่ะ มีประตูลงทางด้านหลังด้วยนะคะ
ครับ
ช่างปุ้ยสรุปให้ฟังหน่อยค่ะสำหรับหลังนี้ถ้าใครสนใจที่จะสร้างค่ะ
ครับหลังนี้มีหน้ากว้างเจ็ดลึกสิบสอง แปดสิบสี่ตารางเมตรหลังคาเป็นหลังคาซีแพคอ่าเสาหล่อเอ่อเสาหล่อแล้วก็ footing ครับหลังนี้ อ่าไม่มีส่วนต่างอะไรครับแล้วก็จะมีโรงรถเพิ่มมาครับตัวนี้โรงรถจะมีขนาดห้าคูณเจ็ดปูกระเบื้อง อ่าแล้วก็มีหลังคา พี ยู ลายไม้แก่แล้วก็เสาโชว์ footing กระเบื้องกระเบื้องที่ผมที่ผมเอ่อไม่ได้ชื่อที่ผมหุ้มกับอ่า พี ยู เนี่ยผมใช้ ศูนย์จุดสามห้า เลยตัวหนาเลยนะครับ
อืม
ตัวนี้ เบ็ดเสร็จหลังนี้ อ่ารวมทั้งตัวบ้านทั้งโรงจอดรถหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
ค่ะโอ้ผลงานนะคะช่างปุ้ยนะอย่างที่บอกค่ะตอนนี้บูมเอ๋รีวิวบ้านก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่กล้าการันตีนะว่างานไม่หนีแน่นอนถ้าคุณอยากคุณอยากแบบได้ช่างที่ดีๆนะไม่หนีงานไม่ทิ้งงานก็บูมเอ๋ก็แนะนำช่างปุ้ยถ้าใครสนใจโทรหาช่างปุ้ยที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ช่างปุ้ยอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผม
ก่อนที่จะจบคลิปขอคำคมก่อนจบหน่อยค่ะทำไมคนถึงต้องมาสร้างกับเราเรามีแบบคำคมอะไรบ้าง
ไม่หนีไม่โกง ชัดเจน ในการทำงาน ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ